ลับบี้ทำไมไม่ช่วย ทำไมไม่ช่วยครอบครัว นี่ครับผม สาเหตุทำไมผมถึงไม่ช่วยครอบครัว อู้ลูบี้ลับบี้ escape ending five star สุดยอด จบไว้เลยครับ ผมเล่นผ่านแล้ว มาดู achievement กันดีกว่า ฉากจบนี้ผมต้องขอยืมเป็นฉากจบ good ending ก่อนนะครับ ขอยืมช่องที่มีชื่อว่าคิวเต้นชายมาเน็กก่อนนะครับ เพราะตอนนี้คลิปวิดีโอผมยังไม่ลงทีนะครับ ไปดูกัน ตำรวจอยู่ที่นี่ พวก ตอนนี้นายอยู่ที่ไหน ตอนนี้พวกเราอยู่ที่นี่ไอ้วางปืนลงซะอะไรแบบนี้ไม่แน่ใจ ฮิฮิแกละตายนานแล้วล่ะ ลูบี้ escape artist โอเค ส่วนฉากจบต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันเองนะครับ ไปดูกันเลย ตายก่อนหนึ่งรอบครับแป๊บนึงครับ เอาครับอีกรอบครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูฉากจบที่ผมผ่านก่อนนะครับ ขอโทษผมลืมขอโทษแป๊บนึง เอามาอีกรอบ เลวีซี อ้าวตายอยู่ดี สงสัยเพราะเมื่อกี้เดินไม่ได้ มันจบให้เองอะลูบี้พวกเรานาย ไม่ช่วย นายช่วยครอบครัวด้วย ไปดูอีกฉากจบนึงเลยดีกว่าเลยครับ ฉากจบนี้ผมเล่นเองเลยนะเนี่ย ทุกคนต้องยกมือให้ผมด้วย ฉากจบนี้มีชื่อว่า Sleep Tight ลับบี้นั้นคิดว่าทุกอย่างนั้นเป็นความฝัน แล้วเธอก็กลับไปนอนที่เตียง แต่ความจริงนั้น เธอนั้นทำผิดพลาดหมดทุกอย่าง ฉากจบนี้ครับลับบี้ครับผมได้ตายครับผม ซึ่งก็สำหรับวันนี้ ฉากจบทั้งหมดนั้นก็ได้จบไปแล้วครับ เราจะมาสุดท้ายด้วยการ เกินค่านั่นเอง เอาละนะครับ เราก็จะได้ทั้งหมด2ฉากจบไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว
オッケー。データ分析。スキル。
จะนะครับผมมา ใส่กลับโอเคนะครับ วันนี้เราก็ได้พาทุกคนไปดูฉากจบทั้งหมดของเกมนี้แล้ว ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บๆ